ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
It's terrifying. That we're meant to be.
สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมในช่องแม่มอญ channel วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างประตูมังกรแบบถูกวิธีกันนะครับ อันดับแรกผมเราต้องเอาไอ้ตัวนี้มาก็ตาของอันนี้มานะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะลองทำเหมือนอย่างที่เขาทำผิดกันนะครับ วิธีที่เขาทำผิดนะครับ เขาทำกันอย่างนี้นะครับ วิธีแรกนะครับ แบบมันผิดนะครับ วิธีเนี้ย วิธีนี้มันผิดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะเดี๋ยวผมทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ วิธีนี้ไอเดี๋ยวก่อนนะครับ วิธีนี้ผิดนะครับ ดูเขาเดี๋ยวก่อนนะครับ โอ้โหสายเกียร์ นี่ครับ วิธีนี้มันผิดนะครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้ผิดนะครับ เดี๋ยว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 ก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวผมลองวางลาวาอย่างเขาดูสิครับ ว่ามันจะทำได้ผลจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเอาลาวาก่อนเลยนะครับ ขุดหลุมแล้วก็ เดี๋ยวผมลองขุดหลุมก่อนนะครับอันดับแรก ต้องขุดหลุมหรือเปล่านะครับ อ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ลองวางลาวาดูสิว่ามันจะได้หรือเปล่าอืมต้องให้ไปเตี้ยกว่านี้อีกเหรออืม อืม ถ้าไปเอาชีวิตรอดนี่ตกลงไปนี่ตายนะเนี่ย เนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับท่านผู้ชม อ่า ต่อไปก็ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูแบบถูกวิธีกันนะครับ ไปดูกันเลยครับ แบบถูกวิธีเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ แค่วางบล็อกไอ้นี่แบบถูกวิธีเราต้องไม่ต้องทำอะไรมากนะ ตั้งใจดูดีๆนะครับ อันนี้คือแบบถูกวิธีนะครับ เห็นไหมครับ แบบถูกวิธีครับท่านผู้ชม อันนั้นคือแบบไอ ไอตรง ลาวานั่นคือแบบผิดนะครับ อันนี้คือแบบถูกนะครับ อันนี้ผมทำให้ท่านผู้ชมดูหมดได้นะครับ นี่คือแบบถูกวิธี เราไม่ต้องใส่ลาวาอะไรพวกนี้หรอกครับ อันนี้ผมแค่มาสอนท่านผู้ชมทำประตู มังกรนะครับ อันนี้คือแบบถูกวิธีนะครับ สำหรับเดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองทำอีกอันหนึ่งดูนะครับ แบบ อีกอันนี้ก็ผมก็จะตกแต่งด้วยลาวาเช่นเคยนะ อันนี้ก็แบบ ท่านผู้ชมตั้งใจดูดีๆนะครับ เดี๋ยวทำไม่ได้ ท่านผู้ชมก็โอ้โห ท่านผู้ชมก็ต้องต้องตั้งใจดูแบบดีๆนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมทำไม่ได้นะครับ เข้าใจไหมครับ วันนี้ผมมาสอนทุกคนอยากให้ผมสอนเกี่ยวกับอะไรไหมครับผมทำได้หมดเลยนะครับ เราต้องวางตา Enderman นี้ให้ตรงกันนะครับ วางตาของเจ้านี่ให้ตรงกันนะ ให้มันหันหน้าเข้าหากันนะ แบบ แบบนี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับประตูมิติสองวง ใครชอบคลิปผมก็อย่าลืม กดไลค์และกดแชร์และกดกระดิ่ง คลิปผมให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ